เต้ย จรินทร์พรโพสต์ภาพอวดชุดว่ายน้ำแอบเซ็กซี่โชว์หลังขาวเนียนไม่ได้ไปทะเลแต่อยากใส่บอกไว้ก่อนว่ามีไส้นะ สำหรับสาวเต้ย จรินทร์พรแล้วเราคงจะคุ้นชินกับลุคน่ารักน่ารักเท่ๆไม่ค่อยจะเห็นลุคขึ้นมาแต่งตัวเซ็กซี่กับเขาสักเท่าไหร่แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆที่ติดตามใจละลายไปตามๆกันเมื่อสาวเต้ยออกมาอวดความเซ็กซี่แบบเบาๆในชุดว่ายน้ำ โดยสาวเต้ยก็ได้โพสต์ภาพลงรูปใน อินสตาแกรม เป็นชุดว่ายน้ำที่ข้างหน้าเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่ภาพเงาสะท้อนในกระจกนั้นโชว์แผ่นหลังแบบเนียนๆจับตา มาพร้อมกับแว่นแดงๆเก๋ๆชนิดที่เต้ยถึงกับบอกเองเลยว่าไม่ได้ไปทะเลแต่อยากใส่พร้อมทั้งบอกไว้ก่อนเลยว่ามีไส้นะ ข้างหน้าเล่นปิดมิดชิดแต่ข้างหลังเล่นเอาใจบางเลยล่ะค่ะยอมใจนางจริงๆเลย และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ